สงสารคนบ้าเห็ดพี่น้องเอ้ย ไม่มีเวลาทำ ตรงนี้ให้สักที เวลาฝนตกมาแล้วลำบากพี่น้องเอ้ย เอา นะครับ เดี๋ยวจะนะทุกท่าน เสร็จนะ เสร็จจากบ้านหลังนี้หรือไม่ก็วันหยุดนะทุกท่าน อ่าวันหยุดรอบหน้านะทุกท่านผมจะทำ ผมจะทำหลังคาตรงนี้ให้คนบ้าเห็ดนะเป็นหลังคาเล็กๆนะ อ่าเชื่อมจากเชื่อมจากตรงนี้นะทุกท่าน ไปถึงครัวนะฮะ เออ เอฟ ซี เห็นด้วยไหม นะเวลาทำกับข้งกับข้าวมันจะได้ไม่ลำบากอะนะ ดูทุกท่าน เวลาทำกับข้าวแล้วลำบาก มันไปนึ่งข้าวนึ่งอะไรอยู่ตรงโน้นนะ เออ ก็ลำบากอยู่พอสมควรถ้ามีหลังคานี่ก็น่าจะจบปัญหา นะครับพอดีว่ามันมีอ่าหลังคาเก่าอยู่นะท่าน มีหลังคาเก่าอยู่ประมาณ สามสี่ แผ่นนะ เออมีหลังคาเก่าอยู่ประมาณ สามสี่ แผ่นก็เลยกะว่าเดี๋ยว อ่าจะขออนุญาตนะครับทางเฮียปิงนะเอามาใช้งาน เป็นหลังคาอลูซิ่งนะเก่าๆตัวเก่านะท่าน เออเอาขออนุญาตเอามาใช้งาน อ่าเอาทำแบบง่ายๆนะมุงหลังคาจากตรงนี้ไปถึงตรงโน้น นะทุกท่าน อ่าทำแบบง่ายๆนะ เออ แล้วก็ดูก่อนนะท่านว่า จะทำยังไง นะครับดูแล้วลำบากนะเห็นหลายรอบแล้วพี่น้องเอ้ยเวลาจะนึ่งคุ้งนึ่งข้าว มันเหลือหลังคาเก่าอยู่ กี่แผ่นไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูก่อน มาแล้วกะกะ ยังไม่ตื่นเหรอ เออนอนไป นี่มันเหลือหลังคาเก่าอยู่นะท่าน น่าจะ เหลือๆอยู่ นี่ เดี๋ยวจะขออนุญาตทางเฮียปิง นำมาทำ ทางเดินให้กับคนบ้าเห็ดนะ เออขออนุญาตเฮียปิงนำไปทำทางเดิน ให้กับคนบ้าเห็ดนะ น่าจะใช้แค่ แผ่นเดียวก็พอแล้วมั้ง ทำแผ่นเดียวเนาะ ใช้แผ่นเดียวก็พอแล้วท่านสองแผ่น ใช้สองแผ่นต่อกัน นะฮะไม่ได้ทำกว้าง ทำขนาดเท่ากับทางเดินไป อ่า ทำคลุมเฉพาะตรงทางเดินนั่นแหละ แล้วก็ น่าจะใช้เหล็กอยู่ประมาณ สองสามเส้นนะท่าน เอามาทำ ไอ้หลังคานะเอามาทำโครงนะ เออ ทำเป็นเหมือนเอ่อแบบนี้เอานะท่านทำแบบนี้แล้วก็ตั้งเสาสองสองต้น ตั้งเสาสองต้นแล้วก็ยิงยาวไป โบกด้วยปูน ทำแบบง่ายๆนะ เออ <coughs> อันนี้วางแผนนะ วางแผนที่จะทำ อ่า เอ๊ะตั้งเสาตรงนี้ทุกท่านนี่ ตั้งเสาตรงนี้ นะครับหนึ่งต้นแล้วก็ตั้งตรงนั้นหนึ่งต้นแล้วก็ทำหลังคาเอียงมาอย่างนี้ นะครับ แผนงาน เออ น่าจะใช้เหล็กประมาณสัก สองเส้นนะทุกท่าน น่าจะใช้เหล็กประมาณสักสองเส้นทำ เออลำบาก อ่ะ ขออนุญาตทางเฮียปิงล่วงหน้าเลยแล้วกันนะ ในอนาคตดอกไม่ใช่ตอนนี้ ใช้เหล็กประมาณสัก สองเส้นนะท่าน แล้วก็ใช้หลังคาสองแผ่นนะฮะทำ โยงไปโน่นนะฮะ วันหยุดวันหยุดนะครับเดี๋ยวจะทำ เอ่อในในช่วงที่เป็นวันหยุดแล้วกัน นะ เออแล้วจะเอาอะไรมาโบกปูนเสาดี เออเดี๋ยวเอาหาหินกับทรายมาเนาะ หินทรายมาอย่างละสี่ห้าคุ เออเดี๋ยวไปหาหินกับทรายมา เอามาโบกปูน ตั้งเสาก่อน อ่าเดี๋ยววันจันทร์นี้จะตั้งเสาก่อนแล้วกัน วันจันทร์นี้ตั้งเสาเอาไว้ก่อน เออเดี๋ยววันจันทร์หน้าค่อย ใส่หลังคา ฮะทุกท่าน ตกหนักจริงๆพี่น้องเอ้ย น้ำจนท่วมแล้ว เออ เอาก็ขออนุญาต ใช้เหล็กเฮียปิงสักสองเส้นนะ แล้วก็หลังคาสักสองแผ่นนะทุกท่าน อ่าท่วมเลยทุกท่านเลย ท่วมเลยพี่น้อง ดู หน้าบ้านอองลองเลย ให้เจ้าลอยอ่องลองเฮียงกันลงคลอง กับเขา อยู่เทิงสวรรค์ ฝนตกแบบนี้นะท่านถ้า อ่าถ้าได้ไปถึงหน้างานก็ทำงานได้เพราะว่ามันอยู่ในร่ม ฝนแบบไม่มีลม สามารถทำได้ทุกท่านแต่ถ้าฝนสาดฝนอะไรเนี่ยอาจจะยากนิดนึง นะฝนตกแบบนี้ทำงานได้นะฮะไม่ต้องห่วงนะทุกท่าน แต่ว่ามันจะไปได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ เพราะว่าซาเล้งเวลาขับตอนฝนตกเนี่ยฝนมันจะสาดเนาะ เออ ฝนมันจะสาด เพราะฉะนั้นเนี่ยฝนตกวันนี้เนี่ย อาจจะ ไปช้านิดนึงนะท่านแต่ว่า จะพยายามไปให้ได้นะฮะ จะพยายามไปให้มันได้นะครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็สายแล้วนะท่าน ฝนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆนะ คาดว่าถ้าฝนไม่หยุดตกนะ ข้าวที่ชาวนาดำใหม่ นะดำนาใหม่ๆเนี่ยอาจจะตุยอีกนะฮะทุกท่าน เออ เอาก็ ขออนุญาตใช้เหล็กเฮียปิงนะทุกท่าน สองเส้นนะฮะแล้วก็โดยประมาณนะ ตั้งเสา เสาเนี่ยใช้หนึ่งเส้นนะทุกท่าน ส่วนแปเนี่ย ก็อาจจะใช้ เอ่อ แปน่าจะสองเส้นเนาะ เออแปใช้สองเส้นนั่นแหละ อ่า แปเส้นเดียวเส้นเดียว นะ เหล็กเสาหนึ่งเส้นแล้วก็เหล็กแป หนึ่งเส้น เอ่อหลังคาสองแผ่น นะทุกท่านเอาตามนั้นนะ ขออนุญาตใช้งะ นะ เออ โอเค นะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกท่านสวัสดีครับ